สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็จะเป็นข่าวสารนะครับที่เรียกได้ว่าฮาก็ฮานะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยฮาไม่ออกนะครับนั่นก็คือเรื่องราวนะครับของดเวน เวดนะครับโดยดเวน เวดนะครับแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบดีนะครับว่าเป็นผู้เล่นแห่งตำนานนะครับของทีมไมอามี่ฮีทนะครับทำให้ทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยนะครับมีการทำอนุสาวรีย์นะครับให้กับดเวน เวดนะครับซึ่งแน่นอนว่านักบาสเกตบอลไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่ได้มีอนุสาวรีย์เป็นของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่นไมเคิลจอร์แดนโคบีไบรอันแมจิกจอห์นสันนะครับหรือแม้กระทั่งคาร์เมโลนจอห์นสต็อกตันคนนี้ก็ต่างมีอนุสาวรีย์เป็นของตนเองครับคือไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้ต้องเป็นตำนานจริงๆนะครับและดเวน เวดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่า ฮีทเนี่ยจะทำอนุสาวรีย์ให้กับดเวน เวดนะครับแต่ก็มีการเชิญครอบครัวของดเวน เวดแล้วก็สื่อต่างๆแล้วก็รวมถึงแฟนๆของไมอามี่ฮีทเนี่ยมานะครับเต็มหมดเลยนะครับแล้วเมื่อมีการเปิดผ้าคลุมนะครับของอนุสาวรีย์ดเวน เวดเนี่ยทุกคนต่างตกใจหมดเลยครับเพราะว่าหน้ามันไม่เหมือนดเวน เวดเลยครับหน้ามันเป็นอีกคนนะครับเหมือนพระเอกเหมือนตัวร้ายฮอลลีวูดบางคนก็บอกว่ามันเหมือนตัวมารมากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าแล้วก็ทีมฮีทเนี่ยก็ได้เชิญดเวน เวดขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์นะครับดเวน เวดประโยคแรกที่เขาพูดเขาก็บอกว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นใครนะครับก็คือหมายถึงว่าคนที่อยู่เป็นอนุสาวรีย์เนี่ยมันเป็นใครนะครับแต่คือเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาบอกว่าก็ขอบคุณทีมไมอามี่ฮีทนะครับที่เห็นความสำคัญของเขานะครับที่เขาทุ่มเทให้กับทีมมาเขารักทีมนี้ทีมนี้เนี่ยคือทีมที่เขารักและก็คืออยากจะอยู่ด้วยมากเป็นที่สุดแหละครับนั่นก็คือสิ่งที่ดเวน เวดบอกนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับดเวน เวดก็ยังได้เอาลูกสาวของเขาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยคือก็ทำท่ามีมด้วยซึ่งหลายคนก็ล้อในโลกโซเชียลเขาบอกประมาณว่าตัวจริงนะครับกับในรูปปั้นเนี่ยอนุสาวรีย์เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวสุดฮาในวันนี้ทั่วโลกเลยแหละครับกับอีกหนึ่งข่าวครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือเป็นข่าวของทีมฮิวสตันร็อกเก็ตนะครับร็อกเก็ตตอนนี้นะครับมาร์คสไตน์สื่อจาก ESPN เนี่ยได้บอกนะครับบอกประมาณว่าเขาเนี่ยนะครับสนใจบอกว่าทีมฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ยมีความสนใจในตัวของจิมมี่บัตเลอร์นะครับซึ่งแน่นอนว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยก็เป็นการ์ด จากทีมไมอามี่ฮีทนะครับซึ่งบอกว่าฮิวสตันมี cap เพียงพอที่จะจ้างบัตเลอร์เพื่อมาเป็นผู้นำทีมในเรื่องของการทำแต้มแล้วก็ดูแลน้องๆนะครับแล้วก็รวมถึงว่าบ้านของบัตเลอร์เนี่ยอยู่ห่างจากทีมอยู่ห่างจากเมืองฮิวสตันเนี่ยนะครับใจกลางเมืองฮิวสตันเนี่ยแค่ประมาณแค่10 กิโลเท่านั้นเองนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยสนใจอยากได้ความแข็งแกร่งของบัตเลอร์เนี่ยมาเสริมด้วยแล้วก็เป็นคนฮิวสตันด้วยแหละครับและนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
14-13, Portland back in front. LeBron turned the corner.